ล็อกไม่ล็อก
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้แม่งมาอีกแล้ว
แล้ว
เอ้ย
ก้มโอ้ยเป็นเบเบ้เลยทีเนี้ย
เฮ้ย พี่พี่มันบอกว่าเก่งหน้าหินโซอยู่ มาน่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนเด็กในแก๊งมันหลอกหนาวอะไรอ่ะ
อยู่วนอยู่วนอยู่วน
ถ้ามึงต้องการมึงก็มาดิควายมาไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรอ่ะแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะฮะมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะฮะมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะฮะมึงคุยอะไรอ่ะคุยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะไม่เป็นเหี้ยอะไรวะมึงคุยอะไรอ่ะฮะมึงคุยอะไรฮะตัวตัวตึงมือตัวกระจอกตัวไอ้เหี้ยมาไอ้ถึงกระจอก มึงลงมา มึงลงมา มึงลงมาดิไอ้สนับกระจอกมาดิมาดิ
มาดิวะมาดิมาดิ
เอามึงก็มาดิเอามึงก็มาดิมึงก็มาดิเอามึงก็มาดิไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้ดิคุยด้วยดิ มาดิ
ไปคุยอะไรอ่ะคุยอะไรมึงคุยอะไรฮะไอ้สัตว์มา
คุยเลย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 
กระจอก
ไอ้สัสกูตาย
เฮ้ย ฮัลโหลครับ แล้วกวนฟังด้วยนะครับ มึงมากระจอกอะไรไม่เหี้ยเอาไอ้คุยอะไรไปเด็กกระจอกมึงไม่ได้เหี้ยไม่ได้เหี้ยเดินกูไม่ได้เหี้ยมึงเราไม่ได้เหี้ยมึงไม่ได้จับเราไม่ได้เหี้ยจะเอาหรือว่าเหี้ยมันจะเอามึงไม่ได้เหี้ยไปเลยกระโปรงดำไม่ได้เหี้ยมึงไม่ได้
มีเด็กเบาๆหน่อยได้ไหม
อะไรเหี้ย
ปัญญามีแค่โปรแล้วพวกมึงอะไอ้เหี้ย
อะไรมึงเหี้ยอ่ะ
ต้องไปคุยนะ
มึงก็ลงมาดิลงมาดิลงมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวผมดึงไปหานะ
อยู่ดีเขาจะตาย
อาชา
ไอ้เหี้ย
มึงไม่กระโหลกไอ้เหี้ยมึงไม่กล้าต่อยกับโป
ขำค้างเลยว่ะ
อาชา
มึงกระจอก
เมื่อกระจอก
ไอ้เหี้ยไม่กล้าต่อยกับโปไอ้เหี้ย
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ มันเด็กน้ำผึ้งเปล่า
ไอ้เหี้ย กูนึกว่าไก่กูนึกว่าไก่กูนึกว่าไก่
ไปเลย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 
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเหี้ยอะไม่เกี่ยวเหี้ยอะฮะไม่เกี่ยว
ขยันนะ